ในยุคพุทธกาลสมัย พระอารามเชตวันนั้นมีความสำคัญมาก ด้วยเป็นพระวิหารอันพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย อยู่จำพรรษาตลอดฤดูกาลก่อนออกเผยแพร่พระธรรมคำสอนอีกครั้งในปลายฤดูฝนของทุกปี มหาชนชาวชมพูทวีปทุกวรรณะ ใช้โอกาสนี้เดินทางเข้ามาฟังธรรมเทศนาแล้วนำประโยชน์ที่ได้ไปแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตอยู่เป็นนิจ คราวหนึ่ง พระบรมศาสดาได้ทรงเทศนาในเชตวันมหาวิหารท่ามกลางสังฆมณฑล เนื่องด้วยภิกษุรูปหนึ่งมีภรรยาเก่ามาพูดจาหวาดล้อมเล้าโลม จนไม่พอใจที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อีกต่อไป ภิกษุทั้งหลายรู้เรื่องนั้นจึงนำตัวภิกษุผู้เป็นต้นเหตุเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ มิใช่แต่เดี๋ยวนี้ที่หญิงผู้นี้นำความวุ่นวายให้กับเธอ แม้ในชาติก่อนโน้นเธอก็เกือบตายเพราะหญิงคนนี้มาแล้ว เคราะห์ดีที่เราช่วยเธอไว้ได้ ภิกษุผู้มีทุกข์กราบอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องในอดีตชาติของตนให้ฟัง พระองค์ได้ทรงตรัสมัจฉชาดกไว้ดังนี้ ในอดีตชาติครั้งนั้น พระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี น้ำท่าข้าวป่าอุดมสมบูรณ์ดี ชาวเมืองต่างอยู่กันเป็นสุขทั่วหน้า ณ คุ้งน้ำหน้าเมือง มีปลาหนุ่มตัวหนึ่งเกิดติดใจรักใคร่นางปลาสาวจึงว่ายวนอยู่ไม่ห่าง น้องปลาแสนสวยว่ายอยู่ตัวเดียวเนี่ยเหงาไหมจ๊ะให้พี่ว่ายเป็นเพื่อนนะ
แหม ช่างขยันจริงๆเลยนะ
ก็พี่จริงใจกับน้องนี่จ๊ะถึงได้ขยันแวะวนมาหา
ไม่อยากจะเชื่อหรอก วันนั้นน่ะเห็นแวะวนว่ายไปกับปลาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมตอบมาเดี๋ยวนี้นะ
อะไรที่ไหนกันไม่มีหรอกพี่เนี่ยจริงใจกับน้องคนเดียวเอ้ยตัวเดียว
ถ้าพี่รักน้องจริงน่ะก็ต้องว่ายตามมาให้ทันเข้าใจไหม
ได้อยู่แล้วจ้าพี่เนี่ยนักว่ายน้ำตัวยงเลยนะ ดูหุ่นซะก่อนนี่ และแล้วก็ถึงคราวเคราะห์ร้าย มีชาวบ้านคนหนึ่งพายเรือมาทอดแหณบริเวณปลาสองตัวนี้พอดี
สาธุได้ปลาอ้วนๆอวบๆติดมาสักตัวหนึ่งเถอะ
ปากแหแผ่กว้างแล้วจมลงยังท้องน้ำอย่างรวดเร็ว ปลาตัวเมียว่ายออกไปก่อนได้อย่างรวดเร็ว ส่วนปลาตัวผู้นั้น ด้วยความประมาทมัวแต่เกี้ยวนางปลาจึงโชคร้ายติดแหดิ้นออกไปไม่ได้
อุ้ย เฮ้ย ตายแล้ว ติดแห น้องปลา น้องปลาที่รัก ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วย
ไม่กี่อึดใจต่อมา ชายผู้นั้นก็ดึงแหขึ้นมาพ้นจากขอบน้ำ
โอ้ย อุ้ย ปลาตัวใหญ่ดีแท้ๆมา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 เป็นอาหารของพ่อซะเถอะ เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่างงี้เนี่ยเอาไปต้มยำดีกว่า เออ หรือว่าทอดราดน้ำปลาดี ปลาสามรสอร่อย ไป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 คอยพ่อก่อนนะจ๊ะ ขอเอาเพื่อนแกไปอีกสัก2 ถึง 3ตัวก่อน
ชายผู้จับปลาโยนเจ้าปลาตัวใหญ่ไว้บนพื้นดิน ปลาเจ้าชู้ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นด้วยความกระวนกระวายใจ
โธ่ เราหายมาอย่างนี้ น้องปลาแสนสวยเนี่ยจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะ แหม เกิดเข้าใจผิดขึ้นมาว่าเราไปติดสาวตัวอื่นๆ แล้วก็โกรธเราตายแน่เลยโถ่เอ้ย
อนิจจา ปลาใหญ่คร่ำครวญถึงแต่นางปลาสาวไม่ได้รู้สึกกลัวความตายที่อยู่ตรงหน้าเลยสักนิด
น้องปลาแสนสวยของพี่ อย่าเข้าใจพี่ผิดนะ โธ่จะทำยังไงดี เธอจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราติดแหอยู่ ไม่ได้นอกใจเธอเลยนะ
ขณะเดียวกันนั่นเอง
น้องปลา
พราหมณ์ปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าพมทัต
โหย พี่ภูมิใจเหลือเกิน
ออกมายังท่าน้ำบริเวณนั้นพอดี ท่านผู้นี้มีวิชารู้ภาษาสัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้ยินเสียงป่าคร่ำครวญก็เวทนานัก
ต้มยำทำแกงอะไรเนี่ย ก็ยังไม่ถูกใจเท่าถ้าเกิดน้องเนี่ยเข้าใจพี่ผิดเลย
โอ้ย เสียงปลาตัวนี้ช่างเต็มไปด้วยความทุกข์ใจยิ่งนัก
โอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
ถ้าเราปล่อยให้มันตายไปในขณะที่มีจิตใจเร่าร้อนอยู่ด้วยกามราคะเช่นนี้ มันต้องไปเกิดในนรกอย่างแน่นอน เอาละ เราควรเป็นที่พึ่งของปลาตัวนี้ให้มันได้พ้นทุกข์ คิดได้ดังนั้น ปุโรหิตของพาราณสีก็ประกอบบารมีทานทำการไถ่ชีวิตปลาจากชายผู้นั้น <coughs> ขอปลาตัวใหญ่นี้ให้เราเถิดท่าน มันยังไม่ควรตายในเวลานี้
โอ้โหได้สิท่าน ข้าได้ร่วมกุศลกับปุโรหิตเลยเนี่ย เอาสิท่านเอาไปเอาไปเอาไป ข้าเต็มใจ
ปุโรหิตนำปลาตัวนั้นไปยังท่าน้ำพลางอบรมสั่งสอน จำไว้นะ เจ้าต้องหมั่นสำรวมระวัง อย่าปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำหลงติดอยู่ในกามราคะอีกเลย มิฉะนั้น เจ้านั้นแหละที่จะต้องทนทุกข์แต่เพียงผู้เดียว
ซาบซึ้งใจแท้ๆ ข้าจะเชื่อฟังท่าน ข้าจะเชื่อฟังท่านนะ ขอบใจท่านมาก ขอบใจท่านจริงๆ
เอาละ เจ้ากลับไปบ้านซะ นี่ถ้าหากข้าไม่บังเอิญมาพบ เจ้าก็คงต้องตายไปแล้ว
ข้าขอขอบพระคุณท่านมาก เพราะกิเลสกามของข้าแท้ๆ ทำให้ข้าเนี่ยเกือบต้องตาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมัจฉชาดกจบแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสี่โดยนัยต่างๆ อย่างละเอียดลึกซึ้ง ภิกษุที่มีอดีตชาติเป็นปลา ฟังธรรมเทศนาแล้วก็สามารถทำใจให้หยุดนิ่ง ปลดความทุกข์กังวลทั้งปวง สำเร็จเป็นพระโสดาบันณที่นั้นเอง ในพุทธกาลสมัย นางปลากำเนิดเป็นภรรยาสาว ปลาใหญ่กำเนิดเป็นภิกษุผู้อยากสึกรูปนี้ พราหมณ์ปุโรหิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า นะมังสีตัง นะมังอุณหัง นะมังชาลสมิ พาทนัง ยันเจมัง มัญญเต มัชชี อัญญัง โสรติยาคโต ความเย็นความร้อนและการติดอยู่ในแหไม่ได้เบียดเบียนให้ได้รับความทุกข์เลย แต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่าเราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละ เบียดเบียนให้ได้รับทุกข์